ให้น้องได้น้องเขาถามว่าสติ๊กเกอร์
โอ้ยเอาไปของเจ้าบ่ได้ใส่เพราะว่าแผ่นเขาเอาหมูแลนดิน
คือบ่ขาย
โอ้ยเอาบอกทนของไปขายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดธุรกิจใหม่มันสิขอสติกเกอร์เราไปขายเด้อ
แต่ยินเขาหวังกันล่ะ
ว่า ให้ล้านสติกเกอร์เฮ็ดให้ไหม
อ้าวมาแล้วพระเอก
นี่เด็กพระเอกอยู่นี่
เดี๋ยว ขึ้นไปขับแน่ลูกเป๊ะ
เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะในมากเลย
นี่ไง
มันสิแม่นบ่
ไม่รู้แต่ช่างเหี่ยวน่าจะขึ้น ช่างเหี่ยวมันไม่คือตัวเองต้องขึ้นไปขับ ไอ้
มาแล้วครับ ช่างเหี่ยวครับโอ้ช่างเหี่ยวไม่ได้ขับครับ
ทำไมมาเทเร็วแต่จะเมียบ้านบอก
เย็บเย็บ
โอ้ไม่ไหลหรอก โอ้
ขึ้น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 
โอ้ยขึ้นไปขึ้นไปลูกพี่ขึ้นไป
บัญชาการเองเลยครับ
ลงมาลงมา
โอ้
ผู้ได้ใบกับพวกเรา ลูกเหล็กไทเทเนียม
ผู้ได้ภาษาผมฟังเลยเสียงเลย
รถคันนี้เหล็กมาจากดาวอังคาร แต่มันเหล็กจากโลกนี่ขาดไปแล้ว เหล็กมาจากดาวอังคาร เอาควันสวยๆควันสวยๆ
ขอแต่ควันแหละ
ควันสวยๆควันสวยๆ
สีสันของงานค่ะ โอ้ ยูทูบเบอร์
แล้วขับเข้าดันไปเลยลูกเป้
เนี่ยค่ะ FC ใครๆก็จ้องมองค่ะ สุดๆแล้วค่ะ เยี่ยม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  ยังก่อนลูกเสียนะ
ไม่ได้
ไม่ใช่เลยคุณใหม่หรือเปล่าเนี่ย
สัมภาษณ์เลยค่ะ
กล้องดูกล้อง กล้องอ่ะ นักข่าวนักข่าวนักข่าว
ช่องไหนบ้างนี่
ช่องเดียวรันตุ้งครับ
ทีเดียวให้จบเลยทีเดียวให้จบเลย
อะไรครับวันนี้รู้สึกเทเร็วเป็นพิเศษครับตื่นเต้นเลย ทำงานตั้งแต่เช้านะครับข้าวก็ยังไม่ได้แดกโอ้ยไม่ได้กิน ครับยังไม่ได้กินนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมกันวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่คนที่ชอบปิดบังนะครับ
แบบไหน
ขอบคุณ คนที่ชอบปิดบังไง คนทำไม่ได้พูดคนพูดไม่ได้ทำ อะไรครับ
ถามอะไรถามอะไร
ทำอะไรครับ
ถามอะไร
ถามอะไร
อะไรครับ ก็วันนี้ก็รู้สึก ภูมิใจนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ตัวหลักในงานนี้ที่เกิดขึ้นก็คือพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนแล้วก็เสียอันอีสานใต้ดัมแต่งแล้วก็ผม3คนนะครับเริ่มจุดเริ่มต้นที่ได้มาสร้างตรงนี้ ถ้าตีมูลค่าทั้งหมด ว่านับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนจริงๆรถเยอะมากอันนี้คือเราทำด้วยใจนะครับเราทำด้วยใจทำให้กับคุณยาย แต่จุดๆไม่พูดดีกว่านะครับ คือพวกผมทำ บางคนก็ชอบก็มีไม่ชอบก็มีนะครับผมก็เข้าใจนะครับเรื่องแบบนี้นะครับก็ นี่ก็ตีไปเลยนี่เฉพาะดินนะตีไปมูลค่าตีไปคันละเท่าไหร่350ไหม350ไป350นะครับ ประมาณ100 กว่ารถ แล้วก็ปูนอีกนะครับ ปูนเป็น100 ลูกบล็อกเป็น100 ลูก นะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรผมร้อน ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ทีมงานมอไซค์ด้วยนะครับทีมงานรถกระบะด้วยนะครับ มาหมดนะครับสายบุญไม่ว่าแต่ ทุกๆทีมงานนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ วันที่ 14 กันยา ที่บ้านผมนะครับที่วัดบ้านสามโคครับที่เดิมนี่ก็ไปร่วมนี่ก็ไปร่วมมาแล้ว มงคลสาวก็ไปร่วมแล้วเสียตีไปมาหมดเสียตะ เสียมอน ไปมาหมด แล้วก็เจอกันครับวันที่14ที่วัดบ้านสามโคนะครับ
นี่บอกบุญเนาะครับ
ใช่บอกบุญนะครับ บริจาคอิฐหินปูนทรายเข้าวัด ทางนู้นเต็มที่ครับ วันนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนใหญ่อย่างนี้เนาะก็ ตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ
มันก็ย้อนเสียง
คือการจราจรนะครับ หลบหน่อยครับหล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 บมามามาร่มมาร่มการบังหน่อยการบังหน่อยร้อนร้อนการบัง
เฮ้ย เดินอย่างนี้
หันหน้ามาฝั่งนี้ ตบมือนะ
เอ๊ะ
ช่างเหี่ยวถอยมาตรงนี้ถอยมาสัมภาษณ์ตรงนี้
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับทีมงานทุกทีมงานนะครับ สารคามนะครับนี่ครับเสียท็อปแท็บนะครับนี่มาไกลเหมือนกันนะครับนี่เสียท็อปแท็บเสียท็อปแท็บก็มาไกลเป็นพอสมควรใช่ไหม
มาไกลคันที่มาไกลที่สุดคือชลบุรี
ชลบุรี
โกบอยโกบอยร้อยเรื่อง
มีมาชลบุรีก็มานะครับ แล้วก็ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดยะโส
เออนี่ไกลเหมือนกัน
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษมาหมดครับมากันหมดขอให้แต่
ไม่หมดน้อยใจนะ
โอ้ บ้านกรวดบ้านกรวดโอ้ บ้านกรวดนะครับเสียมิ่นนะครับพี่มิมนะครับบ้านกรวดก็มาเสียติน นะครับทีมงานช่อง YouTube ของพวกเราก็ ทุกท่านเลยเอาพูดง่ายๆทุกท่าน ก็พวกผมก็ นับไม่ถ้วนแล้วเนาะเราทำบุญ
นี่พี่ใหญ่มานี่ดิ นี่พี่ใหญ่
นี่เลยครับมาครับ นี่ก็คือ
คนพ่องานพ่องาน
ตัว พ่องานนะครับ
ทุกคนเป็นเจ้าภาพครับ
ทุกคนดีกว่า
ผมไม่อยากว่าผมเป็นพ่องาน
ไม่ใช่เช่าภาพเขาเรียกพ่องาน
พ่องาน
พ่องาน
เออ
ไม่ใช่พ่อคนบอก ถ้าเป็นหนังจีนก็เรียกแม่ทัพ
เออ
อ๋อแม่ทัพแม่ทัพ
แม่ทัพหนึ่ง ไม่ใช่นะครับ
วันนี้รองแม่ทัพ
ใช่แล้วก็เสียอันอีกคนหนึ่ง
เหลือเสียอาร์ตอีก
นะครับก็ไม่ได้มาแล้วก็ขอขอบคุณทางอำเภอ
ครับ
นะครับทางอำเภอทางเจ้าหน้าที่
ครับ
ทุกหน่วยงานนะครับของอำเภอลำดวนนะครับขอขอบคุณจริงๆครับวันนี้ก็ งานก็เริ่มลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ไม่มีอะไรติดขัดอะไรนะครับเราก็มาด้วยใจกันนะครับ
มาด้วยใจแต่ว่าเสียงเขาอยู่6
ใช่
โมงแล้วครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ต่อรถเขาให้เทต่อ ครับ
รถให้ทีแต่เสียงเราก็ 6 โมง
เสียงเขา 6 โมง
จอดกลับบ้านนะครับตามนั้น
ตามนั้น
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวผม ไปจับนมโคโยตี้ก่อน
ถามอะไรถามอะไรถามอะไรยมหัวถามอะไร
ไปแล้วครับโอเค bye bye ขอบคุณ
แสดงว่าช่างเหี่ยว
บ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่างเหี่ยวค่ะ
เอาช่างเหี่ยวจะกลับแล้ววะ
ฮะ เอาไปไปไปบายบายไปไป
กลับ จะรีบไปไหนล่ะ
ได้ นี่ก็เป็นเสียงจาก
ถ้าคอยไปโดนขั้นที่อะไรนั้นน้องสาจะเข้าเนี่ย <laughs> ฮอน
เปิดได้ไฟเนี่ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ